ทุกทีเวลาอะไรปุ๊บจะเด้งออกอันนี้ลองลบๆนี่จะได้ไหม
เอาไลฟ์ แนวตั้งก็ได้ มันได้มันไล่มันไล่ได้อยู่แต่ว่ามันเด้งออกกันบ่
แม่
มันเด้งออกดูบ่
ตลอดเลย
อ่า
ไล่มาได้ แบบนี้ ก็ไล่ไปแบบนี้แหละก็ได้อยู่
โดนไปเด้งออก
แม่
เป็นหยัง
ไม่รู้ หนาที่ว่าจะเป็นแบบนี้ เป็นนี่ก็เด้งออกก็เด้งออกเลย
เหรอ ทำไมไม่สมัครใหม่เลยอะมันคนติดตามหลายปานใดเหรอ
หา
ฮะ
หา
50,000แล้ว
หา
5,000 5,000ก็เฮ็ดใหม่โลดแหล้ว
เป็นแบบนี้
อาจารย์อำนวยว่าจั่งใด
เราว่าให้ไปอัปเดตใหม่ อัปเดตแล้ว
อ้าว มันก็เป็นเหมือนกันนี่ก็ยูทูบสวัสดีครับทุกคน กำลังเดินทางไปงานนะครับ ไปหากมลชัยอยู่ไสน้อ รถแห่บ่ครับ สวัสดีครับพี่ปุ๊กกี้นะครับสวัสดีอั่งเปาถามหน่อยค่ะน้องก้องลงแล้วเหรออ๋อครับใช่ ใช่แล้วครับ เด้งคือเก่าแม่นบ่
อันนี้คือประเด็นอันนี้แต่ว่าอะไรประเด็น เป็นสิ่ง
เหรอ
ถ้าเดียวกันไล่ๆอยู่แล้วก็เด้งออกไปเลย
อ๋อเป็นอิหยัง มื้อนี้มีงานอยู่เลิงนกทาครับพี่น้อง เลิงนกทาจังหวัด ยโสธรา มาสฟู นี่เรามีพ่วงชะตากรรมนะครับ ข้างหลัง ตุย อ่ะ กำลังใจนางปลาเชิงขอมครับ วันนี้น้องหญิงอนาโสดครับ เนี่ยอนาโสดเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามแต่งก็สิผู้หนึ่งพี่น้องยามแต่งก็สิแปลงร่าง แวะมาส่งกำลังใจได้นะครับวันนี้อยู่ยโสธรนะครับพี่น้องมื้ออื่นเราก็สิเล่นอยู่พนมไพรร้อยเอ็ดนะครับย้อนกลับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้สำหรับใครที่ นะครับอยู่บ้าน นะครับให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้นะครับแล้วก็เข้าไปดู ซื้อบัตรไลฟ์สดได้นะครับ ซื้อบัตรดูไลฟ์สดทางไลฟ์สดได้พี่น้องดูอยู่บ้านซองเปิดใส่ทีวี นะครับมื้อนี้เปิดฤดูกาลใหม่โอ้มื้ออื่นนะครับเปิดฤดูกาลแรกนะครับวันแรก ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะ ถึงกมลชัยก่อนจ้า10 โลโอ้โฮสิข้อยไปแวะเบิ่งไอ้เข็มหมู่ข้อยก็ต้องฟ้าวไปงานคือกัน แต่ของข้อยสิย้านทันอยู่เนี่ยนี่มัน5:30ละ
สิฮอดตอน
ฮอดประมาณทุ่มหนึ่งเหรอ ฮอดประมาณทุ่มหนึ่งพี่น้องทุ่มหนึ่งก็สิได้แต่งหน้า นะครับ มันบ่ได้แวะไปไสบ่ได้ตอนนั้นพี่น้องแวะอย่างเดียวคือแวะเข้าห้องน้ำได้อยู่ พี่น้องพระอาทิตย์สิตกดินแล้วก็ค่ำโลดเนาะบ้านหมู่เจ้าเป็นบ่
แต่จะคำมาเนี่ยมืดโลด
ถ้าค่ำมาแล้วมืดโลดจักเป็นจั่งใด อ๋อเขาเจ้าขายโคมอยู่ตั่วน่ะ ยังบ่แล้วกับโคมอยู่
ที่ซ้ำร้อยอีกเด้
เป็นซ้ำรอยบ่ได้ไหม้กุฏิพระ อยากไปเอาคางออกจังเลยอะ
เสริมอยู่บ่
อืมเบิ่งบ่ออกเลยติว่ามันเสริม
ดูไม่เป็น ขึ้นคางดูไม่เป็น
เมามันก็สิโบ๊ะอยู่ตั่ว อยากไปผ่าออกอยู่นะ สวัสดีแม่แขกนะครับแม่แขกสวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ โอ๊ยมื้ออื่นอยากบ่มีงานอยากเบิ่งอันนี้นะอยากไปเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะ บ่ได้ให้กำลังใจทีมงานแล้วก็พระเอกวัดนะพระเอกน้องหยือน้องมานะ เออ กับพระฤาษีโกฏ ธรรมดาพี่น้องเรามีงานเราก็ต้องมาเฮ็ดงานก่อนนะครับ พรุ่งนี้มาบ้านแพงใช่ไหมอ๋อก็ต้องมาเปิดวงเนาะต้องมาหาพี่วัด นะครับก็เดินทางปลอดภัยเนาะ ดีแล้วล่ะมาให้กำลังใจเลาแหน่ เพราะเลาได้ชื่นใจ เว้าซื่อเด้อพระเอกวัดมื้ออื่นน่ะเลาต้องตั้งช่างแต่งหน้าเดะ คันบ่มีช่างนี่เลาแย่เลยเดะเพราะว่าเลาเฮ็ด เองนี่เลาตายแท้ๆเลย ให้หัวไปหมุนแต่ทางอื่นซะซั้นดอกเนาะ
รีบทุกแนว
แม่นจ้างช่างมาแต่งเจ้าของโลด เอ้ให้เขาเอ้ให้โลด โอ้ช่วงนี้ฝนดีน้ำดีเว้ยน้ำซีนี่คือฝนมันตกทางอื่นนี่ทางอีสานเราก็บ่ตกปานใดเดะมันตกมาแต่ทางเหนือพู้นบ่วะ
แต่ว่ามื้อนี้อยู่ดีๆฝนก็โจก
ช่วงนี้ฝนก็พรมน้ำลงมาเพราะให้ดินมันชุ่มแต่บอกว่าไม่ต้องนะคะสะระแหน่ต้องไม่ต้องตกค่ะไม่ต้องตกเลยหวัดดีหวัดดีพ่ออ้อนะครับไปงานครับผมไปงานครับคืนนี้มีงานอยู่เลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับส่งกำลังใจมาได้นะครับส่งกำลังใจมาให้บอกกับน้องหญิงได้นะครับส่งมาได้นะครับรอบนี้ไปบ่เจอน้องเปาเลยแม่นอยู่คนละที่ไงอยู่คนละที่แล้วอยู่คนละหน้าที่อยู่คนละตำแหน่งอยู่คนละวงไปแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ในองค์กรเดียวกันสมมุติว่ามื้อใดสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่มีงานจั่งซี้อาจจะเจอพระเอกวัดบนเวทีสาวน้อย <coughs> นะครับ <coughs> รอบนี้นะครับทัวร์กทมประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับเราเอ๊ยประมาณนี้แหละ20กว่าๆเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เราก็จะเดินทางลงกรุงเทพอีกแล้วก็จะเดินทางลงกทมนะครับทุกคนทางพู้นฝนตกบ่น้อทางบ้านหมู่เจ้าที่จั่งใดตกเฮลงมาหว่างอั่น
อืม
สิออกมานี่แหมบ่ายสามนี่แหม
ว่ามันเสียงอิหยัง
เอออยู่ดีฝนก็ผีบ้าตกบ่ครึ้มบ่หยังเดะอยู่ซื่อก็ตก
มันตกหลายมื้อแล้วเดะ
แม่นอยู่ดีก็ตกมาตกใส่มื้ออั่นเขาซ้อมซ้ำซ้อมใหญ่
จื้นมานี่
จื้นแฉะแต่ก็ตกบ่โดนดอกตกพอซุ่มๆผู้ใดนั่งข้างข้างลูกนางฟ้าหรือนางเอกโอ๊ยเจ้าก็ว่าไปเนาะรถตู้ไปไหนรถตู้ขายไปแล้วครับเจ๊งครับผมรถตู้อยู่กับออมแอมนะครับรถตู้อยู่กับออมแอมไปแล้วเรียบร้อยป่าอ้อยป่าอ้อย อีก79โลนะครับถึงงานนะครับเราก็จะมาลุ้นเหมือนวันที่ไปบึงกาฬนะครับ ลิงกังไปหาของกินแล้วสแต็กหลายๆเขาหั่น มันใหม่ มันโตของบวมขึ้นอยู่นั่นกินหลาย FC ปลาลูกคอกสวัสดีฮะสวัสดีฮะ ปลาลูกคอกก็กลายเป็นปลาใหญ่แล้วล่ะพี่น้องพอแจกย้ายกันไปเจริญเติบโตแล้วนะครับ คนข้างๆคือเว้า อิหยังคือเว้าคือบ่เว้าติ เด็กกำลังโต แม่นสิโตได้หลายกว่านี้อีกเดะวันใหม่ มันสิโตไปหลายกว่านี้อยู่
เราสวย
แม่นมันสิงามไปหลายกว่าอีกอยู่ มันสิสูงไปหลายกว่านี้อีกอยู่
โอ้ย13
เฮ็ดจั่งใดว่าอายุสิบ่20สิบ่ส่ำเสาไฟฟ้าพู้นบ่
พอเขาพอเขา
ไปงานครับไปงานครับผม ถ้าส่ำนี้ก็ส่ำนี้แล้วส่อายุ20บรรลุนิติภาวะสิบ่ส่ำเสาไฟฟ้าพู้นติเดี๋ยวนี้มันสิสูงกว่าข้อยแล้ว
สูงมันหนูอีกแล้วนะ สูง
ใช่ เขาคล้ายๆว่าเด็กกำลังวัยกำลังกิน กำลังกินกำลังนอนถูกต้อง บ่เถียง แต่ว่าอายุส่ำนี้มาเฮ็ดงานมาเผชิญชีวิตตัวเองถือว่าเก่งครับแล้วก็ไม่มีพ่อแม่มาด้วยคือมาใช้ชีวิต ตามลำพังตัวเองประสบการณ์ชีวิตตัวเองได้ดีมาก ดีมากๆเลยนะครับ เด็กน้อยอยู่บ้านอายุ13นี่โอ๊ยยัง ดูดนมแม่อยู่เลยหญิง
อยากจอดก็จอดรถนี่ก็ได้
บ่นี่รถคันนี้มันจะเลี้ยวนะนี่ๆ
มา
ขี้ข้า
มามัน
อาปิง ขายหยังน้อบุฟเฟต์ติ รจนาซีฟูด ว้ายรจนาซีฟูด
กินทะเลเผาอีก
โอ้ยอยากกินทะเลเผาอ่ะ สวยคือเจเจหญิงนี่ล่ะนาง แกงเด้อวันใหม่ อะฮะ เด็กน้อย ดูกใหญ่กับผู้ใหญ่ นะครับวันนี้ส่งกำลังใจมาให้พวกเราได้นะครับผมทางออนไลน์ก็ได้นะครับพ่อให้ได้ค่าน้ำมันนะพี่น้อง เติมน้ำมันมา1,100แน่
เฮ็ดให้ค่าน้ำแข็งแหน่โซเฟอร์
เติมน้ำมันมาตั้ง 1,000แน่
โซเฟอร์คันบ่มีน้ำแข็งเนี่ยหลับเลยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เธอโอนน้ำแข็งมันพังเต
สิบ่แล้วเนี่ย
เออ
แต่มันบ่ตื่น
มันก็เหงาเนาะสู
ทางตรงตามล่ะ
เออ วันเปิดวงสองน้องอุ๋งอิ๋งไปไหมคะ บ่เลอะบ่แน่ใจ
นะ
เปิดวงสองอุ๋งอิ๋งไปอยู่บ่
แน่ใจ
เพราะว่าอุ๋งอิ๋งมีงานไงฮะ
เอา จะมาอยู่นี่เหรอเพราะว่าโชว์ก็มีโชว์เองอยู่
ใช่เพราะว่าอุ๋งอิ๋งก็ไปไม่ได้อีกเพราะว่าเดี๋ยวต้องฟังอ่ะถ้า
จากเขาสิเตยล่า
ไม่นะถ้า อุ๋งอิ๋งจะไปก็คือต้องเป็นช่วงลำอ่ะ
ไป แมน
หรือว่า
ล่ำเรือกับเตยล่า
จะไม่เห็นมีข่าวนะว่าอุ๋งอิ๋งจะไปวงสองไปรับเชิญ
ไม่แน่
นะ
ยังไม่รู้เลยค่ะตอนนี้
ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหมไม่แน่ใจ สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับสวัสดีครับตัวเอง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงงานแล้วครับอีก74โล อยู่อำเภอหนองนกทาครับเลิงนกทาจังหวัดยโสนะครับบ้าน แถวแถวบ้านแพรวพราวแสงทอง มื้อนี้เราออกมาบ่ายสามกว่าๆครับมันก็เลยมาค่ำเพราะว่า ให้ได้เจ้าของนอนนะเพราะว่ากลับไปนอนบ้านแพงครับพี่น้อง พากันกลับไปนอนบ้านแพงเนาะ แล้วก็ประหยัดค่ารีสอร์ทอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วก็มาเติมน้ำมันดีกว่า มาเอา นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็เดินทางไป ร้อยเอ็ด พนมไพรนะครับ
ห่างกันไกลบ่
ก็น่าจะไกลอยู่เดะ พนมไพร ก็บ่ไกลส่ำไปบ้านเรามานี่ดอก ก็สิร้อยอยู่ เจอกันครับเย็นนี้ครับเจอกันเท่ากับต้องเจอนะฮะ FC หลามให้กำลังใจเดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆจ้านี่ฮอดโลตัสโพนทองแล้ว โพนทอง อันเลี้ยวซ้ายนี่ก็กลับไปยังตลาดนี่
อืม
แม่น ซ้ายมือนี่กลับไปยังตลาดกาฬสินธุ์
ไปกลับเลย
กลับจ้า บ่ไปลำแล้ว
ได้เลขตัวใดน้อข้างหลัง
โอ๊ยอีห่านั่นหน้ามามุ่นดีแท้
หลับตั้งแต่อยู่บ้าน
<laughs> เจอกันนะจ๊ะเย็นนี้เท่ากับเจอ เจอกันนี้เจอไหม อาจจะหรือไม่เจอก็ได้ สถานที่จัดงานอยู่ในปั๊มพีทีบ้านกุดแห่จ้าผม เพิ่นส่งพิกัดมาแล้วครับ น้องฟิล์มส่งพิกัดมาแล้วล่ะ นี่โลตัสโพนทองมื้อนี้ฝรั่งน้อยมาหาบ่น้อฝรั่งน้อยไปซ้อมบ่วะเออสาวโซเฟียแหมเปิดวงหั้นโซเฟียมาอยู่เดะเนาะ
มา
เออบ่เห็นโดนแล้วฝรั่งดอง
โซเฟียก็แฟนโซเฟอร์
โซเฟียก็13เดะส่ำกันล่ะกับวันใหม่
ซ้ำกันแมนแมน
แต่โซเฟียก็ยังเรียนอยู่ หลังเวทีสวนพุทราใบกระท่อมมะขามเทศอุ๊ยชอบมะขามเทศอ่ะ คนสวยมองไงก็สวยจ้า พี่เปาจ้างทำอะไรเซอร์ไพรส์พระเอกหน่อยค่ะ จัดเลยครับ จัดเลยครับคุณแม่ จัดมาเลยครับ โอนมาด่วนๆเลยครับผม
โอ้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 
โอ้ย
เหลียวคักเหลียวแน่แต่
เท่าไหร่ครับทักแชทมานะครับ
คันมี เสียหลัก
แม่มีเฟซพี่เปาอยู่ใช่ไหมฮะ เอามาถือพิกัดอยู่ตัวหนู
เจอเจอ๋อ
มันตื่นจ้าตีงคิงซื่อ
อืม
เป็นเจ้าของภาพ เจ้าภาพกินได้เลยกินได้เลยอยู่มันมีสิมีหมากบ่ล่ะบักขามเทศหั่นมันยามมันบ่ล่ะพี่น้องแต่เก่าบักขามเทศมันสิเป็นช่วงหน้าแล้งบ่แม่นติสวัสดีน้องเปาช่วงนี้น้องก้องไปไหนน้องป้องกลับบ้านแล้วครับน้องก้องกลับบ้านแล้วนะครับทุกคนลาพักยาวเลยนะครับเป็นน้องจ้าโอเคครับเป็นน้องโอเคจัดมาครับเป็นน้องก็จัดมาเลยครับคุณน้องโอนมาบัญชีคุณพี่เลยถ้ามีเฟซนะถ้าไม่มีเฟซก็นี่แหละชื่อเฟซ เฟซบุ๊กก็เนี่ยชื่อตามนี้เลยอั่งเปา ลำเพลิน Official เลยชื่ออันเฟซอันเพจไหมหันที่ว่าเฟซส่วนตัวกับชื่อไอ้ชื่อมันอีกเฟซหนึ่งแต่หันมีแล้วก็บ่เป็นหยังครับเป็นมีแล้วก็ทักมาได้เลย โอเคครับ จ้างเฮ็ดหลายๆแหน่เด้อ พอข้อยได้มีค่าน้ำมันแหน่เด้อ <chuckles> พี่สราวุธไปทางไหนน้อจ้า พี่สราวุธไปทางไหนน้อคือบ่เห็นเนาะ สวย ซุมื้อนี้ไลฟ์แต่นำกุ๊กไก่แม่นบ่ โอ๊ย คือเสียงกระโปรงรถบ่ปิดบ่สนิทบ่
เฮ้ยแม่นอีหลี
ป๊าดมาแต่บ้านพู้นนะ
แม่น
เลิศว่าแม่น
มันเหี่ยบ่ล่ะติ
มันเหี่ยบ่ล่ะบ่
อยากกินหม่าล่า
ปิ้งจีนนะ
อยากกินเห็ดเข็มทอง
อยากกินมาล้าเหรอ
เห็ดเข็มทองพันเบคอน พันสามชั้น
มาล่าเจ้าแซ่บก็แซ่บเจ้าบ่แซ่บก็เฮ็ดแนวอ่องต่องใส่อ่องต่อง
เผ็ดอย่างเดียว
มันต้อง ปิ้งจีนจ้า
ของหวานเห็ดกินอยู่บ้าน
อืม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  อืมอืมอืม โอ้ย สิเป็นนานฮอด
ไกลอยู่เด้อ
แต่ว่า5 โมงห้าสิ6 โมงก็ค่ำแล้วนะ
ใกล้หน้าหนาว
เออใกล้หน้าหนาวแล้วอีกจักหน่อยก็สิได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ใกล้หน้าหนาวแล้วพี่น้อง อ่ะของสิเดี๋ยวทักไปนะครับเอาละใช่ก็ใจไงก็ทักมานะครับ มันอาจจะเป็นเขตติดต่อระหว่าง ร้อยเอ็ดไปยโสสิเนาะ พามาลัดมาทางนี้ แนวแนวแนว ทางนี้เส้นตรงอย่างเดียวฮอดงาน เอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพ้อกันมื้อแลงครับ ที่งานนะครับเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ ทัก